สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับ Oka Cafe อีกครั้งและครูเก้นะฮะผมจะมารีวิวตัวนี้เลยครับ Manual Espresso Maker ตัวที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย Flair 58 และตัวนี้คือตัวอัปเดตแล้วอัปเดตอีกอัปเดตและอัปเดตอีกครับผมมาดูกันปี 2023 จะอัปเดตอะไรกันมากมาย Come on man นี่แม้แต่กล่องก็ใหม่ด้วยนะ นี่ปี 2023 อัปเดตแบบสุดแล้วของ gen นี้ gen 3ดีเข้าไปเลยครับสิ่งแรกที่ต่างกันคือนี่ครับ หม้อแปลงเหมือนตัว limited ที่ผ่านมานั่นเองคือเล็กลงครับผม แค่นี้ก็ว้าวแล้วอะไรอีก รู้สึกว่า manual จะ เอ๊ะเปลี่ยนหน้าตาไปหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว มันเปลี่ยนบ่อยอะเพราะอะไรขายดีไงครับ รวยอะเจ้าสัว อัปเกรดบ่อยอัปเกรดบ่อยของเขาดีเข้ามาดูแน่ อะไรที่เปลี่ยนนะผมมีรู้อย่างหนึ่งเพราะผมเคยซื้อ limited ไปนี่ กระบอกเดียวกับ limited ครับผมดูจากตรงนี้ มี hood กันน้ำขึ้นมานิดนึงนี่พอน่ารักขาม้าบานๆจะไม่เหมือนกับ Flair Gen 1นะที่เป็นพวกตัวรุ่น X อ่ะมันจะสูงกว่านี้ตัวนี้จะแบบพอดีพอดี ออกแอบขอบกึ่งกึ่งกลางๆเล็กๆหน่อย ถ้าเป็นตัว X จะสูงสุดนี่จะแบบนิดหน่อยนี่เก็บรายละเอียดจิ๊บจ้อยแล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับผม ยังเหมือนเดิมก็เป็น hook แบบปิดหน้าหลัง Gen 3 หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ก็เหมือนกับ Gen 3 ปกติที่แบบตั้งแต่ล็อตแรกๆเรียกว่าเขาเปลี่ยนอุปกรณ์แบบเล็กๆจิ๊บๆจ้อยๆครับ นั่นแหละขายดีมีอะไรที่เขาแบบว่า ไม่ดีเกิด defect เขาก็เปลี่ยนมันไปเรื่อยๆไม่ต้องเสียใจสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วรุ่นแรกๆเรียกว่าแต่ละตัวก็ถือว่ามีความเป็น unique ของตัวเขาเองดีกว่า ด้ามชง ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ เป็นไม้น่าจะเป็นไม้ ash นะเหมือนกับไม้ทำกีตาร์ Fender เลย แล้วก็บาสเกตก็จะเป็น low flow ประมาณ 18-20 กรัม ส่วนใหญ่แล้วจะใส่คั่วเข้มไม่ค่อยได้ก็ไป up basket กันเองแล้วมีขายที่ไหนล่ะกะทิโอกะนี่ไง มีหลายตัว จัดไป กลับมาที่ฐานรองน้ำก่อนลืม เดี๋ยวจะลืม item นี้ไปนี่ตัวปรับวาล์ว plunger เดี๋ยวจะทำให้ดูวันนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวสอนวิธีการถอดวาล์ว plunger ออกมาเพื่อทำความสะอาดด้วย Tamper ก็ยังเป็นเหมือนเดิมเหมือนกับทุก gen ครับผม เหมือนเดิม 58 พวก tamper ก็ใช้แบบมาตรฐานของที่มีขายพวกตัวแต่งต่างๆที่ร้านก็มีด้วย Normcore อะไรเงี้ย Pesado ใช้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็น 58.55 58.5 58 ต่างๆครับใช้ได้หมดเลยแล้วแต่บาสเกตนะแล้วแต่ความเหมาะสมมาดูตัวต่อไป แล้วก็มีสติกเกอร์แปะอยู่ด้านหน้านะที่เห็นเป็นรอยไม่ใช่รอยแตกนะครับเขาแปะไว้เฉย ถ้าเกิดปัญหามีไอ้น้ำเข้าเคลมได้เลยไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมันเพราะฉะนั้นเป็น defect บางครั้งหลุดมาจาก QC โรงงานเปลี่ยนได้ครับผมเสียเวลานิดนึงแต่เอาของที่ดีที่สุดดีกว่า อ้าว นี่ ก็ยังเหมือนเดิมครับผม เนียน วิธีการประกอบก็ดูจากคลิปเก่าๆได้นะประกอบเหมือนกันครับผมเดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการทำความสะอาดก็พอตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆเหมือนเดิมครับเหมือนคลิปตัว gen อื่นๆหรือว่าคลิปอื่นดูได้ก็ประกอบฐานมีตัวหกเหลี่ยมมาปรับต่างๆแล้วก็มีตัว O-ring สีแดงเอาอยู่ตรงนี้ของเกจครับผมมีให้2ชุดเปิดเบาๆอย่ามันฉีกเขาก็เลยแถมให้2อัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่คือ Flair 58 อัปเดตแล้วอัปเดตอีกอัปเดตแล้วอัปเดตอีก 2023 จัดไปครับผม เอาล่ะครับผมจะสอนท่านผู้ชงในการปรับวาล์ว plunger ของเขานะครับผมนี่นะครับเปิดขึ้นมาเลย สังเกตตรงนี้นะครับเห็นไหมเวลาเรากดไปเรื่อยๆตัววาล์วลูกสูบหรือวาล์ว plunger เนี่ยมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆเห็นแก๊ปตรงนี้เนาะ พอมันหมุนไปเรื่อยๆเป็นยังไงมันก็จะไปชนกับเกจหลุดเป๊ะมาดีเกจก็จะหลุดมาเปาะอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเขามีตัวนี้แถมมาให้ตัวปรับวาล์วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้จับตัวนี้ดัดลงมาก่อนนิดนึงนะแล้วเอาตัวนี้คล้องเข้าไปอย่างนี้ครับ จับอย่างนี้เราก็เอามือประคองตรงนี้นะครับแล้วดึงมันจะฝืดหน่อย ถ้าสมมุติว่าเริ่มใช้ไปนานๆแล้ว ไม่แนะนำให้ใส่จาระบี food grade เองนะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำยารุ่นอะไรเบอร์อะไรก็ให้ยางไอตัวยางแดงมันโดนแค่น้ำมันก็หล่อลื่นได้แล้วอาจจะฝืดหน่อยแต่ดีกว่าใส่มั่วซั่วแล้วยางมันพลิกแล้วเสียนะครับผม ยางมันก็จะมีอายุการใช้งานมันถ้าใช้เยอะดูง่ายๆเลยเปิดขึ้นมาเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะถ้ายางมันพลิกหรือมันปลิ้นก็คือถึงเวลาเปลี่ยนแล้วแต่ละคนใช้งานนานไม่เท่ากันบางคนทำได้ดีก็อยู่ได้นานหน่อยบางคนรีบขึ้นรีบลงยางพลิกเร็วก็ต้องเปลี่ยนเร็วหน่อยนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นบอกไม่ได้ว่าอายุการใช้งานจะหมดเมื่อไหร่อยู่ที่คุณใช้นะครับผม ตอนนี้เราก็ปรับแล้วตรงแล้วหน้าตาของการวาล์ว plunger มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นะช่วงเหล็กนะฮะ แงมๆตรงนี้จะอยู่ตรงกับโลโก้พอดีแนะนำให้อยู่ตรงนี้ประจำนะถ้ามันหมุนไปบรรจบกับเกตก็หลุดเลยคราวนี้เราจะถอดวาล์ว plunger นะครับออกมาผมแนะนำให้จับตัวนี้นะครับถอดไฟออกก่อนให้เรียบร้อยรอกระบอกให้มันหายร้อนก่อนแล้วค่อยมาจับนั้นลวกมือนะ เรากดนะฮะเทคนิคนะครับของผมก็จะกดเหล็กให้มันติดกับตรงนี้ไปก่อนจับอย่างนี้เอาเล็บกดตรงนี้ไว้แล้วก็เอาฝั่งเล็บนิ้วฝั่งนี้ดันช่วยกัน ดันช่วยกัน หลุดแล้ว มันจะอาจจะดึงยากหน่อยดึงฝั่งเดียวอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้อย่าเอาหลุดออกมานะเห็นไหมเห็นไหมอย่าหลุดออกมา ให้มันอยู่แง่มประมาณนี้เนี่ย ให้อยู่ประมาณนี้เวลาใส่กลับเข้าไป สอนวิธีการใส่กลับเข้าไปด้วย เช่นเดียวกันทำยากอยู่เหมือนกันนะมือใหม่นะเอานี้ลงมานิดนึง เอาก้านลงมานิดนึงคล้องเข้าไปข้างใต้นี้ครับเห็นไหมเหล็กตรงนี้จะต้องแตะตรงนี้ก่อนเห็นไหมครับ นี่ให้มันเข้าไปนิดนึงก่อน มันจะไม่ลงเห็นไหมครับ เห็นลูกสูบตรงนี้นะครับดูลูกสูบข้างในก่อนมันจะลงเข้าไปหน่อยมันถึงจะใส่ได้ง่ายถ้ามันสูงมากมันจะใส่ยากพอมันใส่เข้านี้แล้วเราก็ประกบเหล็กเข้ากันตรงนี้ครับประกบแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นี่นะครับนี่นะเอานิ้วกดนี้แล้วค่อยดันเข้าไป ถึงจะใส่ได้ช่วงแรกๆกระท่อนกระแท่นอยู่แล้วแหละเอาว่าถ้าไม่ได้ถอดบ่อยอ่ะมันก็ไม่ชำนาญหรอก คราวนี้มาดูการปรับวาล์ว plunger เอาออกมาดึงออกมาแล้วก็ทำความสะอาดครับ มาดูกัน เหมือนเดิมนะครับจับอย่างนี้บีบอย่างนี้หน้าหลังแล้วมาช่วยดึงดูดออกมาเก็บไว้ดีๆอย่าให้หายนะ ถอดอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยฮะถอดออกมาปุ๊บ ดึงออกมาได้เลยครับจับอย่างนี้นะฮะพอมันขนานกันแล้วจะดึงง่ายแล้ว เดี๋ยวผมจะดึงนะ เห็นไหม จับเอียงซ้ายขวาอย่าให้มันเป็นเสียงเหล็กชนกันนะมันจะเป็นรอยค่อยๆขยับอย่างนี้ครับแล้วก็ดึงมาระวังระวังมันชน นี่ปึ๊บจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว เรียบร้อยนี่เราก็จะได้เห็นเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม สังเกตว่ามันดำมากเลยมาดูนี่ครับ เข้ามาดูนี่เลย มาดูกันใกล้ๆดำเลยเห็นไหมครับช่วงนี้ถ้าสมมุติว่าเราเลิกร้านแล้วเอาออกมาล้างได้มันไม่ร้อนแล้วแต่ถ้าออกมาใหม่จะร้อนมากนะเอาผ้าชุบน้ำจับก็ได้เราดันออกมาอย่างนี้เลย จับอย่างนี้เลย สังเกตว่าจะดำถึงข้างในนี้เลยเนาะ นี่ผมทำความสะอาดบ่อยยังไม่ค่อยเห็นคราบดำเพราะว่าปกติแล้วด้านในเนี่ยจะดำมาก ดูจากยางก่อน ยางวงใหญ่ไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ส่วนใหญ่อะตัวเนี้ยจะไปก่อนจะพลิกก่อน นี่ผมใส่ยางใหม่แล้วยางก็เลยไม่พลิกถ้ามันพลิกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเราเห็นยางมันบิดๆอย่างเงี้ยแสดงว่ายางเสื่อมแล้ว คือมันไม่คืนรูปแล้วอะมันไม่คืนตัวไม่คืนทรงแล้ว ถ้าสมมุติว่าเป็นระหว่างวันจะใช้ผ้าชุบน้ำแบบนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ผ้าชุบน้ำสะอาดนะครับหรือถ้าเลิกร้านแล้วจะไปล้างน้ำยาล้างจานอันนี้ แนะนำว่า ถ้าสมมติคนกลัวกลิ่นติดเช็ดแค่นี้พอล้างแค่นี้พอแต่ถ้าสมมติว่าจะล้างน้ำยาล้างจานล้างแล้วก็ไปฝัดน้ำร้อนก็ได้เพราะว่าผมก็ล้างน้ำยาล้างจานอยู่ เพราะว่าพวกเนี้ยมันจะเป็นคราบน้ำบางครั้งมันล้างไม่ออกมันต้องใช้น้ำยาช่วยส่วนใหญ่อะคนไม่ค่อยล้างอะจากตรงเนี้ยจะเป็นคราบบางคนทิ้งไว้เนี่ยเป็นเหลืองเป็นตะกันแล้วเนี่ยล้างออกยากมากครับเพราะฉะนั้นล้างวันต่อวันเลยก็ดีเอาผ้าชุบน้ำเช็ดหน่อยก็ได้ไม่ต้องถอดออกมาเช็ดแค่ผิวนอกอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเช็ดแค่เนี้ย คิดง่ายๆ กินข้าวยังต้องล้างจานเลยไอเนี้ยก็ผ่านของกินเหมือนกันก็ล้างมาหน่อยเถอะครับ <laughs> โอเคเนี่ยเช็ดอย่างเงี้ย เอาผ้านุ่มๆนะใช้ผ้านุ่มๆอย่าให้มันเป็นรอย เนี่ยทำความสะอาดดูแล การ maintenance การดูแลรักษามันเท่านี้เลยครับกับแฟร์เนี่ย เช็ดทำความสะอาดถ้าคนกลัวกลิ่นติดคุณเช็ดแค่นี้ก็พอ กลัวแบบเอ้ยเดี๋ยวน้ำยาล้างจานเดี๋ยวจะมีสารอะไรตกค้างไหมถ้ากลัวก็ไม่ต้องใส่ใช้แค่นี้พอ เครื่องกับยางมันก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้นครับในการที่คุณต้องเปลี่ยนก็จะลดเพิ่มอายุการใช้งานมากขึ้นนั่นเอง เนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้เลย เรียบร้อยแล้วเราก็กลับเข้าไปในนี้ครับอย่างนี้เลยนะครับอย่าลืมนะไอ้ตัวแงมๆตรงเนี้ยให้มันขนานให้มันตรงกับโลโก้พอดี ใส่เข้าไปตรงๆ กดเข้าไป กดเข้าไปตรงๆเลย พยายามอย่าให้มันมีเสียงเก๊กเก๊กแสดงว่ามันไปขูดกับเหล็กมันไปขูดกับโลหะด้วยกันเอายางโดนกับกระบอกพอนี่ใส่แค่นี้แล้วก็เอาเกจใส่เข้าไป ให้มันเข้าไปตรงนี้ เนี่ยประกบกันได้แล้วเอานิ้วล็อกอย่างเงี้ยแล้วก็แปะ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวมันพอใช้ไปเรื่อยๆอ่ะมันจะฝืดแล้วเพราะว่ามันไม่มีจาระบีที่เขาแถมมาให้ที่มันใส่มาให้ไม่มีไม่เป็นไรอย่าใส่เอง ตัวยางสีแดงของมันเนี่ยมันโดนน้ำมันก็หล่อลื่นมันก็มีเขาเรียกว่าการยืดหยุ่นได้แล้วเพราะฉะนั้นใช้แค่นี้ก็พอไม่ต้องไปหาน้ำยาหรือจาระบีอะไรเพิ่มเพราะว่าเคยลองใส่แล้วถ้าไม่ใช่เบอร์ของมันจริงๆยางพลิกได้เร็วมากแล้วก็เสื่อมได้เร็วมากเลยนะครับวิธีการทำก็แค่นี้เลยตัวนี้เป็นตัวอย่างเป็น Gen 2ร่างกายเป็น Gen 3กระบอกเป็น Gen 2แต่วิธีทำก็เหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่า Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับมีอะไรโทรเข้ามาถามได้เลยไลน์ตามนี้ จัดไปแล้วก็แดกซะ